คือการเลือกตั้ง เป็นกระบวนการตัดสินใจทางการเมือง ที่ ผมเข้าใจว่านะครับที่พยายามยึดโยงอยู่กับ หลักคิดสำคัญ 2-3 ข้อ ข้อแรกนะครับ มันเป็นการยืนยันถึงความ เท่าเทียม ของผู้คนในสังคม หลักคิดข้อนี้ผ่านการ ถกเถียง ต่อสู้มา เป็นร้อยๆปีนะครับ ผมคิดว่าเราไม่ควรกลับไป ย้อนกลับไป ถกเถียงในเรื่องเก่าข้อนี้ละ นะฮะข้อที่2การเลือกตั้ง ยืนอยู่บนหลักคิดสำคัญก็คือว่ามันเป็นการตัดสินใจทางการเมืองที่ ผ่านการคิดผ่านการออกแบบผ่านการทดลอง มาเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีเพื่อที่ให้คนในสังคมเนี่ย ไม่ต้องลุกขึ้นมาใช้กำลัง ไม่ต้องลุกขึ้นมาเข่นฆ่ากัน การเปลี่ยนผ่านอำนาจ สามารถ เกิดขึ้น และดำเนินไปได้ โดยที่ไม่ต้องมีการสูญเสียเลือดเนื้อหรือใช้ความรุนแรง ประการสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าโดยสภาพสังคมปัจจุบันเนี่ย โลกได้เปลี่ยน โฉมหน้าไปไกลมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ภายใต้โลกที่เชื่อมโยงกันด้วยข้อมูลข่าวสาร การลงไปกากบาท6วินาทีในคูหานั้นเนี่ย มันเป็นเพียงการเลือกคณะ ผู้บริหารประเทศ เป็นการชั่วคราว นะครับ ถัดจากนั้นก็คือว่า พลเมืองในประเทศเนี่ย ก็จะทำการตรวจสอบติดตาม การทำงาน ของลูกจ้างของพวกเราเนี่ยแหละครับ ก็อยากจะให้ผู้มีสิทธิ์หรือว่าพลเมืองของประเทศเนี่ยตระหนักว่าการลงไปกากบาทเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่การยกประเทศให้ใคร นะครับ กระบวนการเลือกตั้ง น่าจะเป็น ขั้นตอน เป็นวิธีการเป็นกระบวนการ ที่นำเรากลับคืนสู่การบังคับใช้กฎหมาย กลับคืนสู่ฐานะความเท่าเทียม ของสิทธิพลเมือง และ กลับคืนสู่ ระเบียบกติกา ของสังคม ที่พร้อมจะเติบโตอย่างมีวุฒิภาวะ ที่พร้อมจะเติบโตอย่าง คนที่ ดูแลตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องแหงนหน้า พึ่งพา อำนาจอื่น นะครับ
Daylight come and me want go home. Daylight come and me want go home. Daylight come and me want go home. Daylight come.